ไปนะมันก็บ่น้ำน้ำน้ำ
ครับพี่น้องหลังจากเขา ได้มาได้ปลาไหลมากเลยได้กุ้งมาครับ ก็จะมาเห็ดอยู่ให้กินยุคทงไทยไปหน้าพี่น้องพูด ทางพูดก็ กินเลนทาไปนะพี่น้องครับ
แก้วกินน้ำ
เลนทาครับ
อันโจกไอ้ยังนั่น
ถ้าในกินเลนทาได้พี่น้องเด้อเบิ่งขำคนในพี่น้องเอ้ยครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง <laughs> กินทาไปนะเอาตุ่มมึงเด้อตุ่มปากตุ่มอัดปากไส้มึงเด้ออยากอายหลาย
โยมโยมใส่ปากโยม
บ่เป็นหยังเอาตุ่มเลย
โอ้ยจีบีครับมีไง
โอ้
เออว่า
ย
แซ่บครับ
แซ่บเด้อเดี๋ยวกินว่ากินอยู่ทงอยู่ทา กินตามไม่ได้บ้านเฮาพี่น้อง กันอยู่กันกินเอาร้อยต้มปลาไหลสุกกันพี่น้องต้องมากินกันนี่ครับ ตัวนี้กำลังต้มปลาไหลอยู่ครับ นี่แหละหาอยู่หากินแบบชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับหากินไปน้ำแรงเดือนสี่เดือนหาครับลงถงลงทา บุญผู้ใหญ่ได้กินพี่น้องครับดูกันมันครับขันนอนอยู่เตียงสี่จางก็ไม่ได้กินครับ ไป ทาพี่น้องทาครับทาต้มปลาไหล หมอก็ลงปวดอยู่ครับ ครับพี่น้องหลังจากสุกแล้ววันนี้เขาก็จะมากินกันแล้วพี่น้องครับ ผมเป็ดปลาไหลปะนะหุ่นโอ้ย มันน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงเนี่ยครับไปสองตัวสองตัวกินบ่หมด นี่ผงทาสิละพี่น้องเอ้ยกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ แก้วผง กุ้งก้อยก็ไปก้อยคือพะนะ
เอ้ยลิ้วให้เฮ็ด
ร้านน้อยก็เล่นดีดีปุ่นบ่เป็นหยังครับ ก็ยัง
มึงเห็นว่ามึงว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมึงน่ะเพิ่นไทยอุ้มหูบมึงไปไสน่ะมึงว่า
เออสิเป็นจังไง
ฮะ
เล่าหูตัว หูหูเล่น
มึงเฮ็ดมึงว่ามึงมึงเบิ่งบ่ละไทยเอาหูบมึงสิไปออกไส
นี่แหละชีวิตชีวิตของคนอีสานมันเฮากินแบบทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้องเอ้ยครับอยู่ทงอยู่ทา โอ้ยน้ำลายออกกันละ
ไปแล้วขึ้นมากิน ไป
<laughs> เอานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมาฮะเนี่ย
มากินน้ำกันพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อทุกทุกคนครับอีพ่ออีแม่ ทุกทุกเสียแล้วครับทุกทุกคุณหมอละครับ ที่ขอโทษที่แม่ต้องไหลตั้งอเมริกาแล้วมากินน้ำกันรวมต่อครับ
ต้มปลาย่างนั่นน่ะ
กินต้มปลาไหลก้อยกุ้งก็มี กุ้งก็ติก้อยโยนมามาหันมาหันกินเล่นนั่นเลยครับ นี่เดี๋ยวนี่กินไหม มามาครับวันนี้
แซ่บเรียบ
นี่พี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งครับ
แซ่บ
ผู้นี้ว่าผู้นี้ว่า
เอาตัดไปให้ไง
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
นี่ไม่เขียบไม่เขียบยักษ์สอน
หลานหน่อยก็ดีดีครับเฮ็ดสอนตกลาง
จับมันสิไหม
ร้านน้อยก็บริการดี
ไม่เขียบไม่มันก็
เอามากินน้ำกันครับ
น่ากินใหญ่
มามามาพี่น้อง
นี่แหละ วิถีชีวิตของคนอีสานเฮาการอยู่กันกินครับ หามาได้ก็กินสิล่ะครับ
ดิน
เด้อกุ้งก้อยเนาะ
รับตาย่ำกินไม่เตะอันบางพริกผงเขาตมตา
<laughs> กุ้งเต้นเนาะ อ่ากุ้งเต้นก็ดิ้นตัวละหลาน
รับตาน้ำย่ำกินกุ้งนั่นมัน
วันนี้เอาไปเลยลานไร
หา หาเตะ บางพริกผงเขาหุ้มตา
มาได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะครับทุกคนทุกคนกินน้ำกัน
มามามาว่ะ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
มา
กลางทุ่งละ
หมูถ้าไปป่นมาแรกแม่ก็แป้งไว้แล้วครับอันนี้ก็กินอยู่ตรงอยู่ทาครับ
เอาไป เอาจุก
ต้องต้มปลาไหลแน่
ไหนดิ
กุ้งเต้นแน่โอ้ยน้ำลายเฮีย โอ้ยมีแต่นักเลงพี่น้อง
เสียง
<laughs> แก่เสียใจเลยมือเนี่ยนี่แหละครับที่ทงที่ไฮตรงหน้ากิน ลูกทงลูกทงนี่ละ
ล้างแล้วก็
โอ้
ออกโทษทัศน์
นี่ นี่โทษทัศน์สิ
<laughs>
ซื้อซื้อซื้อ
สูงมันสิสิซื้อ
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง เอากินกินกิน แก่เสียใส่เลยมือเนี่ยมันตะนักเลงไงทั้งนั้นล่ะ
น่าแก่เนาะ
<laughs> เอาอาบน้ำธรรมดาเขาจะทงตาเขาบ่อยู่ในบ้านเขาต้องไม่มีเสียผ้าหัดแม่นบ่
มันมันหนักเรื่องนี้
เออเขาต้องกินแบบลูกทงลูกทงนี่ล่ะคือเรื่อง
มันฮ้อน
เสียไม่ได้ใส่
ลูกทงอีสานมันเฮาครับ
มันฮ้อนแดด
อามาอันเดียวเองเสือน่ะ
มันฮ้อนแดด ครับเอามาเพราะว่าเสียมาผืนละตัว
คนละ
ผืนหนึ่งเสียผืนหนึ่งต้องมีตัวเดียว
ทางเจ้าของดอก
คนละผืนคนละผืนตัว
แม่นบ่เสียผืนหนึ่งต้องมีตัวเดียว
อืม เออ
อืม
พี่น้องครับ
<laughs>
เจ้าผมมือเจ้า
เอาครับ
ครับ
คุณทุกคนมาเด้อพี่น้องเอ้ยพอโทษไม่ต้องไหล
เออมามา
เสีย
คนอีสานบ้านเฮา
ทุกๆเสียเสียทุกๆคุณหมอละครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน กินน้ำกัน บ่เสียบทุกคนอิ่มแล้วปานนี้พอว่า
ไล่ไป
กับคนป่วย
กับคนป่วยคนป่วยบางเทื่อก็เสียบเด้ <laughs>
อือ
เอาเลยเอาเลยอ่า
เนี่ย
ร้านน้อยก็เอาดีเป็นน้องพี่น้อง
บักลิ้วกินหยังบักลิ้วอ่ะ
กินทุกอย่าง
กุ้งก้อยกุ้งก้อย
ทั้งต้มเกี๊ยวทั้งก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งนะ
คุณ มันฉลาดมันเด็ดหัวก่อนวะ
ฮะ
บักลิ้วก็กินดิบดีดีเด้ แต่ว่าจะกินดิบดีค่ะแต่ว่าหน่อย
โอ้
ตามมัน
ผมปัญญากับเมียงมัน
อืมอาจารย์เลยพี่น้องเอ้ย
ห้างแค่ หัวหอมพ่ออย่างนี้
เต้นในบากโตๆเลยเหรอครับ
แล้วล่ะนะอย่างนี้
เก่งมาหรอ
ตา
กินไปเรื่อยครับ
เก่งมาหรอ
นี่แหละพี่น้อง
ตากินดีๆอย่าไปเองสั้น
กันอยู่กันกินของคนอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บบ่อยพ่อคือยำยังๆแท้
โอ้ย เดี๋ยวเอ็นฟ้าทอตาเอียงละ
เกินฟ้าต่อไป นี่แหละคือการอยู่กันกินครับแต่มาก็ให้อยู่ให้กินตรงไห้ตรงหน้าที่แหละพี่น้องโดนแล้วครับบ่ได้ให้อยู่ให้กินให้พี่น้องเบิ่งครับ
อยู่กลางทงกลางคา
มันนี่ก็ ทางตรงตาบรรยากาศพี่น้องแดดกำลังฮ้อนเต็มที่พี่น้อง เดือนหามื้อก็เดือนหาแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เดือนสี่อยู่ แต่มื้อเดือนหา จังน้อยสิแดกก็นี่ออกโฮมมาได้เลยครับจังน้อยครับใครเนี่ยอยู่ไก่น้องน้ำพี่น้อง
ก็เดี๋ยวนี้ก็นุ่งเสียกินเขาไว้
ลุงเสียกินเขาบ่ได้ปานนั้นมีแต่นักเลง
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันห่อนพี่น้องเอ้ยครับเห็นได้ได้น้องได้พอเนาะ เอากินกันไปเรื่อยครับ
เออ
นี่แหละคือการอยู่กันกินกินง่ายๆครับคนอีสานบ้านเฮาครับว่าแต่มีแนวน้ำรองคอปะนะ
บ่ได้ยุ่งยาก
บ่ได้ยุ่งยากเลย
การอยู่กันกิน
บ่ได้ว่าไปเฮาไปขึ้นหันถึงนี่ถ้าบ่ได้ว่าครับหาอยู่หากินน้ำบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องบ่บ่อยากครับว่าแต่ ไปหาคันบ่หาบ่ได้กินครับ
กระดูกกระดูแน่จังหน่อยว่าสิวงเล็บสิ
หาครับหาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็กินคือเก่าครับ
เนี่ย
เอากินไปเรื่อยกินไปเรื่อยพี่น้อง นิ่มกันไปครับ
นั่น
เอาสด
เจ้าบ่หรอกเนาะมีสองน้ำก่อน
คอมเมนต์มายังคอมเมนต์มายัง คอมเมนต์
มันเป็นหนังมันเป็นหนัง
หมูอยู่มหาสารคามมีแต่
เออหลายหมูหลายครับพี่น้องหมูหลายครับเพราะเป็นคนบ้านเฮาน่ะพี่น้องเพิ่นไปเรียนเรื่องโรงเรียนทางบ่กรุงเทพพุ่นล่ะครับก็เลยมาเฮ็ดบุญหาพ่อหาพี่หาน้องครับก็เลยบ่ทันได้ลงไปครับก็เลยพามากินข้าวปลาก่อนบ่นะ
มีคนมีคนคนคอมเมนต์มาว่า
ยังยังยังกำลังกินข้าวอยู่เพิ่นกินข้าวแล้วพุ่นละ
สมบ่มีเด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
มาแล้วไป
กินก้อยกุ้งกันครับ
บอกเขาจะหูว่า
มันก็มีไง
ต้มปากไว้
น้องลมนะไอ้หมูสามสิ
อืม
พี่น้อง โอ้ย
รอแล้วกุ้งเตะปากมัน
ว่าแล้ว
หมูสาม หมูสามสิ
เตะขาหรอ
ตั้มกินมิ่มมาด้วย
แม่นี่
หมดเนี่ย
ใช่
หมดก้อน หมดก้อนกินมิ่ม มิ่มกินปาก
นม
มันได้กินกุ้งกุ้งกินปากเลยพี่น้อง
เอามาถึงแบบไปเอามา
ยื้อไปเอา ยื้อไปเอา แพ้กับขวดนมมาให้ลูกน้องไป
เออไหนวะ
เร็วเร็วเร็ว
หืม
ใส่ได้ปะ
เดี๋ยว
แสบตาได้แก้วได้เลยอย่าหันเอาออกเอาอย่าก่อนนะ
ลงไปเปิด เสียงมาดิ
ดูไว้อย่ามันหก มันเฮีย
พูดพูดพูดปวดมันไม่อยู่
อืม
สั่งเครื่องง่วง
ไปละ
เออมีหอดมีหอดอะไรเพื่อนอะไร
นี่เยอะ กินยากินบ่ ซื้อมาจากวันนึง
เออเราซ้ำนั้นมันจะไม่ได้กรุงเทพ
<laughs>
พอละ
ผู้
บ่ไหวก็ยังเริ่มว่า
ผู้ใหญ่ว่าญาติบ่ไหวปะนะ
เดี๋ยวบ่
สิ
ละพอละพอละซ้ำนั่นละ
สิเดินทางมาแรง สิเดินทางมาแรงก็น้ำน้ำ
นอนนอนอยู่เขาเขาม่วนแล้วมื้อนี้
น้ำปะนะไก่รถจังน้อยปะนะ
เคยพานอนอยู่นอกบ้านคือสองคน
ดูแล้วเรื่องไป
ผู้หลานเคยว่าสิไปนอนอยู่นอกบ้านมานะ
ได้ ผมว่ายกเลิกเลย
กินยกเลิกตัวเขาไปบอกกับรถเขาตัว
เออมาบ้า
บ่ต้องโทษยกเลิกพะนะไปเลยมันว่า
น้อยเตียงหลังบ้านเราคือสอง
ผู้ใหญ่ว่าครับ
บ้าบ้าบ้า
นอกเลยวะ
ก็ว่าไป เดี๋ยวเรื่องโรงเรียนทางกรุงเทพพุ่นละ มีมีกิจการใหญ่ตัวมโหฬารหรอพี่น้องเอ้ยครับ พอดีกับผู้ไอ้ผู้ใส่เสียก็เลยมาเฮ็ดบุญให้ท่านหาครับผมก็จะแล้วเวียแล้วงานกลับมากินข้าวกินน้ำกันสิลงไปแม่นบ่ว่าไง
ประมาณ
ก็แม่น
ครับประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ
กินข้าวแล้วก็
ตัวมันชัดๆไป
เพราะว่า หลังจากหมู่บ้านนี่ก็ก็ยังเฮ็ดบุญให้ท่านหาไอ้แล้วกันเลย
มาได้สองสามมื้อแล้วมานี่
มากินข้าว บ่เคย จักว่าจักปีเราบ่ได้มาเที่ยวปะนะมันก็มา
แล้วบุญแล้วท่านเลยมากินข้าวกินปลาอยู่ตรง
ครับ หากินข้าวกินน้ำกินแบบง่ายๆครับกินแบบธรรมชาติบ้านเฮานี่กุ้งแน่
แบบง่ายๆละ
ต้มปลาไหลแน่ครับ
หาแนวสู้กันนะ
อืมหาแนวสู้กันกินไปพอดีพอดีเพิ่นได้ปลาไหลเนาะพี่เนาะ ไปจมลูกโป่งเพิ่นได้กุ้งพี่น้อง
กุ้งมาเนี่ย
ได้กุ้งมันแน่ครับบ่แน่ละอิ่มกี่เฮละ เอามันหยังคือวางซั่น ไปกินไปเลยครับกินจนอิ่มหมดละบ่อิ่มบ่เซาหรอกพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าพี่น้อง แดดนี่แดดนี่ซ้ำไฟเลยพี่น้องเอ้ยครับฮ้อนครับ
ก็ตอบครับเขาเป็นอะไรดี
ตรงให้ตรงหน้ากับหัวกระเฮ็ดครับตะกี้อยู่กลางโทงบนหัวกระใหญ่กันมากครับ หน้ากันเลยครับ น้ำท่วมพี่น้อง เอา กินไปแล้วกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
อืม
ได้จานเปล่าครับ
นั่นนี่ได้บ่
อันนี้ฮอดบ่ต่อย
อืม
<laughs> บ่เป็นของมันเฮาครับแต่ว่าบ่บ่ถือใจปะนะ
อันนี้หมดแล้ว
มันนี่ก็เบิด
ครับ คือจังการโยกกินเกี่ยงครับ
อันนี้หมดแล้ว
ไงบ่เจ้จะว่าอิ่มแล้วครับทุกคนทุกคนยังอิ่มครับ
อีแม่งแรงเลย
อิ่มแม่งๆเลยครับ
นี่แม่งเนี่ยละสิ
นี่แหละคือยังวิถีชีวิตการหาอยู่หากินคนบ้านเฮาเนาะยายแพทย์เนาะ เพราะว่ายายแพทย์นี่
กทม
คนกทม คนบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องไปเจริญเติบโต
แต่ไปอยู่
ไปเจริญเติบโต
ปจวเอ้ยคนกทมตอนนี้มาอยู่ป
หากินไปกิน
ไปหาอยู่หากินทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละครับเจริญรุ่งเรืองไปเจริญรุ่งเรืองไปแล้วเป็นเฒ่าแก่ผู้นึงเป็นเสียเนี่ยแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ลืมเสียไปนะ
จว
เรื่องเสียเสีย
<laughs> ลืมเสีย
เสียเสียอยู่
เสือเปียกเลยตากไว้
เสียเปียกได้ตาก <laughs> เออ ครับก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่าธรรมชาติบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับหาอยู่หากินไป
เราอยู่คนลูกทุ่ง
คนลูกทุ่งคนบ้านเมียงเดียวนี่แหละครับ อันนี้ก็ร้านเขยกระจายเสียกันครับบ่เป็นหยังครับเพราะว่า
คนลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่งเฮาธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง นี่คือยังธรรมชาติครับ หมู่บ้านนี่ก็ได้มาเฮ็ดบุญให้ท่านหาที่พอหำแล้วแล้วก็มากินของกินปลาทั้งโททั้งหน้าแล้วพี่น้อง แล้วแล้วก็ ในโอกาสก่อนจะกลับกรุงเทพ ไปเบิ่งธุรกิจต่อ ธุรกิจเฮ็ดหยังก็บ่ต้องรู้จักดอก บอกพี่น้องบ่
บอก
บ่ต้องบอกดอกเกี่ยวกับอะไรรถเจ้าพี่น้องนะอะไรรถทุกชนิดแหละครับ เอา
แล้วกินก้อยกุ้งก็แซ่บ
กินก่อนคงแซ่บมันนะ เอาแต่ละมื้อนี้กันลาพี่น้องพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ
บ๊ายบายครับ
ไม่บายได้อพี่น้อง
วันนี้แม่บ๊ายบายไหม
ไม่บายได้อปะนะเอาบ๊ายบายครับ
อืมจบ
ข่าว
อืม
ตาบ่แข็งแล้วปะนะ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องหากินถิ่นฐานเฮาพี่น้อง ให้กำลังแรงใจมาตลอด พี่น้องทุกคนทุกคนครับเพราะว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล เอาช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเด้อพี่น้องเด้อครับรักษาเนื้อรักษาตัวครับ
อืมเอา
เอาตลอดมาเลยก็ลาพี่น้องครับตลอดมาเลยก็
เอา
สวัสดีครับ
จบ